ก็เป็นความอัปยศจริงนะมึงมึงเป็นใครวะมึงเป็นใครวะฮะมึงเป็นใครเนี่ยฮะมึงยิ่งใหญ่มาจากไหนเนี่ย
มันคือความในใจของไม่ใช่แค่สตรีมเมอร์นะคะของทุกคน
ทุกคนที่แบบว่าอยู่บนสื่อทั้งหลายอ่ะอืม
ใช่ทุกคนที่อยู่บนสื่อทั้งหลาย Welcome to พีพิมชนะสวัสดีค่ะกับพบกับวงกระบอกค่ะ
Welcome to prephim Channel สวัสดีครับทุกคน
ใน recap เพลงใจผูกเจ็บนะคะของ HRK feat กับ ToNy GospeL นะคะนั่นแหละมาจากเกม Home Sweet Home Survive เนี่ยมีคนมาเม้นเขาบอกว่าเพลงดีโคตรๆพูดตรงแบบไม่อวยเลยทั้งเมโลดี้เนื้อเพลงดีมากสื่อถึงความรู้สึกที่เหล่าบรรดาสตรีมเมอร์ทั้งหลายที่เคยโดนทำลายด้วยคำพูดต่างๆนานาผ่านปลายนิ้วผ่านปลายนิ้วจริงๆที่แบบว่าพิมพ์ผ่านคีย์บอร์ดโดยมีพี่เอกเป็นตัวแทนความรู้สึกเหล่านั้น
อืม บูมน่าจะรับรู้เรื่องนี้ได้อย่างดีครับปลายนิ้วคนอื่นทำร้ายบูมมาเยอะครับแล้วบูมก็เลยทำร้ายคืนแล้วครับทุกวันนี้
ใช่นี่พี่ <laughs> ไม่มีพี่เอกมาเมนว่าเอาละได้เวลาครบแล้วขอเวลาร้องสิบปีครับเอ้าครบตัวเองเหรอหรืออะไร
แต่เราฟังเรารู้สึกแบบนึกถึงซีรีส์ฟูมากเลย
ใช่ซึ่งไม่ได้บอกว่าก๊อปปี้หรืออะไรนะ
เออเออแต่ว่า feel มันเหมือนอะ
เหมือนเราได้ย้อนกลับไปในยุคที่แบบนั้นด้วยนะคะก็แบบพอฟังแล้วรู้สึกว่าเออคิดถึงนึกถึงแบบคอนเสิร์ตที่เราไปกระโดดหน้าเวทีตะโกนหน้าคอนเสิร์ตภาพสวยเนาะเกมอะเนาะเราพอเห็นภาพแล้วเราก็อยากจะเล่นเลยว่าเป็นยังไงอะเนาะคืออันเนี้ยเป็นเหมือนอนิเมะใช่ไหมพอหลังจากที่ช็อตที่เป็นที่เธอบอกอะเป็นช็อตเกมเสร็จปุ๊บแล้วก็เป็นอนิเมะต่อใช่ไหมแล้วก็เสียงพี่เอกคือเพราะมากเรามาพูดถึงเนื้อร้องกันเลยดีกว่านะคะทุกคน
เออเออใช่ใช่ อืม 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 ฉันกำลังยืนอยู่ท่ามกลางความผิดหวังมากมายคล้ายว่าทุกอย่างเป็นเพราะฉันทนกับความผิดนั้นแต่พอจะอธิบายกลับกลายเป็นฉันเองที่ผิดหวัง
พูดถึงตัวละครตัวเขาเองที่อาจจะแบบประสบพบเจออะไรในชีวิตของตัวละครตัวนี้ตัวละครตัวนี้อยู่ท่ามกลางความผิดหวังมาเพราะว่าจากในอนิเมะมีแบบรถชนรถใช่ไหม
เจอแต่เรื่องเลวร้ายอะไรมาใช่ไหม
น่าจะใช่ใช่ป่ะเพราะว่าบูมก็ไม่แน่บูมก็ไม่ได้ดูเกม
แล้วเขาก็คิดว่าแม่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพราะความผิดตัวเองแต่พอเขาจะอธิบายว่าไอ้ที่มันไม่ใช่นะไม่ใช่นะสุดท้ายกลับมาผิดหวังเหมือนไม่มีใครฟังไม่มีใครสนใจอะไรอย่างนี้ไหม
เออ อ่า น่าจะใช่
จะผิดไหมที่ตัวฉันยังผูกใจเจ็บอย่างนั้นมีบ้างไหมสักคนที่เข้าใจและไม่มองฉันผิดไป
ผูกใจเจ็บอย่างนั้นใจเขาก็ยังเจ็บอยู่เหมือนมีปมอะเอาง่ายๆถ้าสมมุติเป็นคำทั่วไปก็คือเป็นปม
คือเขาอยากรู้ว่าผิดไหมล่ะถ้ากูยังอาฆาตอยู่ถ้ากูยังแบบแค้นอยู่กับเรื่องพวกนี้กูยังเจ็บอยู่ข้างในอ่ะไม่รู้ไม่รู้แค้นหรืออาฆาตหรือเปล่านะแต่อาจจะเจ็บอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้อะจะมีไหมสักคนที่แบบว่าไม่มองเขาผิดไปคือคือทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมามันไม่ใช่ความผิดกูมันก็คือมันเป็นอุบัติเหตุมันเป็นนู่นเป็นนี่มันไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะกูทำอะไรผิดแต่ทุกคนก็มองว่าเป็นความผิดกูหมดเพราะว่ามันไม่มีสิ่งใดทดแทนความเจ็บที่มาจากปลายนิ้วมือของใครต่อใครทับถมไปด้วยถ้อยคำตอกและย้ำให้ใจต้องเจ็บช้ำ
ใช่ อ่าอ่าอ่า อืม อืม ใช่ เท่านี้แหละที่โบรู้สึกว่าแบบอืมใช่เพราะว่าอย่างที่เขาเกิดมาตั้งแต่ต้นใช่ไหมแบบว่าด้วยความที่เขาแบบเฮ้ยมีสักคนไหมที่จะคอยฟังเขาแล้วฟังเขาแล้วก็ไม่มองว่าเขาผิดก็ซึ่งหมายถึงแบบสมมติข่าวออกมาเห็นไหมมีดาวเด่นอีสปอร์ตอื้อฉาวอะไรในอนิเมะที่เขาพิมพ์มาหลังคีย์บอร์ดอ่ะคุณเอานิ้วพิมพ์แต่คุณก็ไม่ได้รู้จริงอ่ะไม่ได้รู้ลึกแต่คุณก็อยากจะพิมพ์แล้วก็ด่าเขาไปแบบนี้เนาะมันคือความในใจของไม่ใช่แค่สตรีมเมอร์นะคะของทุกคน
อืม ทุกคนที่แบบว่าอยู่บนสื่อทั้งหลายอ่ะอืม
ใช่ทุกคนที่อยู่บนสื่อทั้งหลาย
จริงๆบางทีอ่ะมันไม่ใช่การแบบว่าติชมอ่ะมันคือการด่าคือเขาจะด่าก็ไม่รู้ว่าจะเสือกอะไรนะแต่แม่งอยากด่าอยากพิมพ์ด่ามันก็คงเป็นความสุขเล็กๆของเขาอ่ะเนาะพ่อแม่ไม่ค่อยอุ้มอะไรเงี้ย
ใช่
ฉันพยายามแล้วแต่ข้อความที่เห็นยังทิ่มแทงว่าเคยพ่ายแพ้และอ่อนแอสักแค่ไหนยังไม่รู้เมื่อไหร่ที่ใจจะลืมไอ้คำพวกเนี้ยบางทีคนพิมพ์มันพิมพ์แล้วมันก็ทิ้งเว้ยพิมพ์ทิ้งไว้แต่ว่าสำหรับคนอ่านคนที่แม่งโดนมันยังอยู่ในใจเสมอแม่งยังจำคำพวกนั้นได้เสมอเกาะ
อืม
Yes.
กระแสขยะเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยแม่งยังรู้สึกอยู่เสมอเว้ย
พอเราไม่ทำก็บอกว่าหาว่าเราดูถูกศิลปินว่าไม่ยอมทำเพลงเขาคำพูดที่เขาทิ้งไว้อะต้องพูดตามเพลงเลยว่าผูกใจเจ็บอะเพราะว่ามันเป็นคำที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้สร้างสรรค์เลยแต่เราก็จำตลอดว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมมันต้องพูดทำไมมันต้องมีเราจะมาพูดไม่ได้ว่าแบบว่าไม่ต้องสนสำหรับเราเราสนอยู่แล้วแล้วเราก็จะตอบกลับทุกคอมเมนต์จริงๆที่แม่งกวนส้นตีน
อืมอืม แต่ข้อความที่เห็นยังทิ่มแทงนะครับยังไม่รู้เมื่อไหร่ที่ใจจะลืมยังไม่รู้เมื่อไหร่ที่ใจจะลืมฉันยังคงยืนอยู่ท่ามกลางความกดดันที่ฉันกลัวไม่มีโอกาสแก้ตัวมัวแต่ตั้งคำถามพยายามไปทำไมก็สุดท้ายยังเหมือนเดิมเลยได้แต่คิด
เอาจริงๆมันก็เหมือนกับพวกเรานะที่แบบเราทำไปทำไมอ่ะก็อย่างที่วงเคยพูดว่ากับ YouTube เราก็ไม่ได้เงินอะไรเยอะอยู่แล้วถูกไหมแล้วเราทำไปทำไมให้โดนด่าทำตัวเองไปเพื่ออะไร
อืม เออก็จริงก็ถามตัวเองอยู่ตลอดว่านี่กูยังทำอยู่ทำไม
อืม ใช
คำตอบก็คือก็ยังมีอีกคอมเมนต์พวกนั้นมันก็เป็นแค่ส่วนน้อยจริงๆแล้วอ่ะเออแต่ว่า
่ อ่าถูก คอมเมนต์ที่รักเราก็มีเยอะ
โอ้อีกเป็นอีกเป็นแสนที่ติดตามใช่ไหมแล้วที่เขาคอมเมนต์เราแบบดีๆให้กำลังใจเราทัก inbox มาหาเรานู่นนี่นั่นคือมันดีมากๆอันนั้นอ่ะ
เพราะ เพราะพวกคุณนี่แหละที่ทำให้เราได้อยู่ทำให้เราอยู่ถึงวันนี้
ใช่ ใช่มันผิดไหมที่ตัวฉันยังผูกใจเจ็บอย่างนั้นมีบ้างไหมสักคนที่เข้าใจความอัปยศที่เกิดกับฉันมันก็คือความอัปยศจริงๆนะไก่เรื่องการแบบโดนอยู่ดีใครก็ไม่รู้อะที่ก็มาด่ากูด่าหยาบๆคลายๆดูถูกกูนู่นนี่กูก็เป็นความอัปยศจริงนะมึงมึงเป็นใครวะมึงเป็นใครวะฮะมึงเป็นใครเนี่ยฮะมึงยิ่งใหญ่มาจากไหนเนี่ย
ขึ้นแทนดิฉันแล้วนะคะ
อันนี้เป็นท่อนท่อน rap ที่เป็นแบบดนตรีไทยๆหน่อยเออศักดิ์ศรีค้ำคอมาลายสิ้นเกิดเป็นมลทินฉันไม่เคยก่อกัดกินจิตใจไปจนท้อตัดพ้อเพียงเพราะทำใครผิดหวังศักดิ์ศรีโดนพวกมึงเหยียบย่ำไปหมดแล้วเกิดเป็นมลทินที่ฉันไม่เคยก่อคือเหมือนแบบว่ากูไม่ได้ทำอะไรผิดแต่พวกมึงก็มามาว่ากูแบบนี้กลายเป็นเหมือนแบบความผิดติดตัวคนคนนั้นอะไรเงี้ยกัดกินจิตใจไปจนท้อตัดพ้อเพียงเพราะทำใครผิดหวังผู้ใดทำชั่วไม่ละอายกล้าหายศักดาจงระวังเช็ดเคอันนี้ได้อันนี้ได้คนที่ทำชั่วไม่ละอายคือคนที่มึงมาพิมพ์ด่ากูไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ละอายไม่รู้สึกคือมึงพิมพ์ทิ้งอ่ะพวกมึงพิมพ์ทิ้งอ่ะไอ้ควายแค่อยากจะพิมพ์เพื่อแบบยกตัวเองให้มันรู้สึกสูงกว่าคนอื่นให้ให้
ใช่ค่ะ อืม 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 ใช่ว่ากูด่าได้ว่ากูเจ๋งแต่ที่จริงไม่ใช่เลย
มันก็คือ กดคนอื่นให้ต่ำแล้วตัวเองจะสูงขึ้นเหี้ยไม่ใช่ครับหักหลังครั้งนั้นฉันยังจำฝังเวรกรรมจะตามมาเพื่อลงทันอย่างที่มันเคยทำกับฉัน
อืม นอกจากคุณจะโดนด่ากลับแล้วอย่างที่บอกค่ะว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีใครมานั่งยอมกันนะคะว่าไม่แจ้งความไม่มีนะคะเรื่องแบบนี้ไม่มีใครมานั่งยอมว่าไม่แจ้งความมันมีทั้งแพ่งทั้งอาญาที่ผมเคยพูดไปแล้วเดี๋ยวนี้คือดาราเขาทำเขาฟ้องหมดเลยแล้วตัวเราเองเราสามารถฟ้องได้กับคอมเมนต์ที่แบบกวนประสาทหรือปั่นประสาทเออมีคนคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าอะไรก็แจ้งความแจ้งความอ๋อใช่คุณทักมาหาฉันดิแล้วเดี๋ยวฉันจะส่งให้ดูว่ามันเป็นข้อความแบบไหนแล้วถ้าเป็นคุณคุณโอเคปะ
อืม แจ้ง
แจ้งใช่เนี่ยนี่คือเวรกรรมลงทันพวกคุณ
แล้วก็ จะบอกว่าเวลาเมนก็ปิด ไอ พี กันด้วยนะใช้ วี พี เอ็น ใช้เหี้ยอะไรก็ได้เดี๋ยวกูหาเจอนะเว้ยมันไม่ยากหรอกไม่ใช้ทนายอ่ะใช้อย่างอื่น
โอเคเนื้อเพลงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแต่เป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าเออ
มันมันเรา relate มันได้ไงเพราะว่า
ใช่เพราะเป็นความรู้สึกที่เราโดน
กูก็โดนเหี้ยความการทิ่มแทงจากปลายนิ้วพวกมึงเหมือนกันอยากจะจับแม่งมาตัดนิ้วเหี้ยคนละข้อ
<laughs> จบไปแล้วนะคะเพลงนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะไปฟังเพลงนี้กันเยอะๆแล้วก็เกมเนาะไปเล่นเกมกันเยอะๆด้วยเหมือนกันถึงเราจะไม่ได้เล่นแต่เราก็เล่นเกม
ก็อยากเล่นนะก็อยากเล่นนะใครใครชวนเล่นเกมมามาชวนได้นะ
ก็อยากเล่น จริง เออ
ก็ไม่รู้ว่าจะได้เล่นไหม
<laughs> แล้วก็นี่ค่ะวองไทยแซกไปเข้าไปดูที่เพจกันนะเดี๋ยวบุมทิ้งลิงก์อะไรให้นะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไทยสแต็ก
subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
บาย